โอ้เสร็จ มาหาพี่แตนมาดูเมนูพี่แตนต่อ อืม น้ำมันลงครับ กระเทียมตามลงไป นี่เขาเรียกพริกอะไรฮะพริกแกงเผ็ด
ก็บอกเขาว่าผัดไก่
พริกผัดไก่
เออผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่พริกแกงเผ็ดนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าประจำเขามีสูตรปรุงเขาอยู่ฮะ
ใช่ เอามาไก่มาใส่นะ
น้ำซุปลงไปหน่อย
แอมเอาไก่มาใส่ก่อน
เริ่มปรุง ปรุงใส่ตะหลิวเลยน้ำตาลเกลือ ชูรส ผงปรุงรส ไก่มาแล้ว อ่า โอ้ กิโลเนี่ย
เนี่ยคือไก่ โล
กิโลนะ
โล
แปดโล
สิบโล
สิบโล เสียงแก๊สดัง ผัดขายกันทีมีสิบโล ขายหมดทุกวันเลยคิดดู อันนี้ รอไก่ให้สุกครับ รอให้มันสุกหน่อยเนาะไหลโล
ใช่มันเป็นกุ้งไก่ไทยไง
ปล่อย อ๋อไก่ไทย
เนี่ย มันไม่ใช่ไก่ไทยอ่ะ
หมายถึงว่าพันเอาพันไก่ไทยมาเลี้ยง
อืมใช่มันมันเป็นไก่แค่
แต่ว่าไม่ใช่ไก่ไทยแท้
ใช่
แฟนเนี่ย
อร่อยนะ
แต่ก็อร่อยเนาะ เห็นแต่เนื้อเยอะ
ใช่
เพื่อนอย่าว่านะเสียงพี่แตนมาไม่ถึงนะไม่ได้ติดไมค์เสียงแก๊สดังนะ ใช้เวลาหน่อยให้ไก่สุกทั่วครับ เช็คเช็คดูว่าสุกหรือยัง พอดี แต่ก็รอไปก็แตกมันดีฮะ ปรุง เพิ่มความสวยงามความหอม กะเพรา กะเพราแพงไหมพี่แตนตอนนี้
ฮะ
กะเพราแพงไหม
สี่สิบ
สี่สิบแต่โหระพาไม่แพง
แพงแพง
เออ
บางทีร้อยกว่า
ร้อยกว่า แต่กะเพรากลับไม่แพง น้ำมันหอยลงไปครับ น้ำปลา เพิ่มสีสันซีอิ๊วดำ นิดนึงเอาสี แต่ไม่ใส่ก็สีสวยนะเมื่อกี้ กี้กล้องกระตุกฮะ เสียงมี <laughs> อุบัติเหตุ นี่ฮะ โอ้เสร็จ เอาผัดไก่นี่ด้วยเอาไปชิม น่ากินมากเลย กับข้าวหลากหลายละลานตา อ่าครูตั๊ก มาถึงซัดใหญ่เลยเมนูพี่แตนสองเมนูอันโน้นครูตั๊กชอบมาก แต่ว่า ครูตั๊กไม่ค่อยถนัดนะไก่เกย นี่ฮะ
อืม
อันนี้แหละ ไก่เป็นเหตุ กำลังผัดอันนี้แหละคุณที่ว่าผมบอกอุบัติเหตุรถชนกันอะรถเมล์ชนรถแท็กซี่ ไปกระทบรถ มิวเอ็ก รุ่นใหม่กับ
นะ ว่าไม่ชอบแต่ชิมให้พี่แตนหน่อยเดี๋ยวพี่แตนจะเสียใจ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง อาชิมก่อน ไก่เขาไก่บ้าน ไก่บ้าน ไก่แบบ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ไก่บ้านแท้หรอกแต่ว่าแกบอกว่าเหมือนกับพันธุ์ไก่บ้านเอามาเลี้ยง
อืม อร่อยหอม
แล้วก็ อร่อย
โอเคเลยรสจัด
ไก่อร่อย
รสจัดจ้านแล้วก็
นี่ฮะ
หอมเครื่องตำเอง
นี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆตามดูคลิปนะ ปูหลน มีการเอาหมูไปยัดในในกระดองปูด้วย แล้วก็ห่อหมกฮะห่อหมกอันเป็นที่เลื่องลือชื่อ นี่ชิมนี่กูตักมาดูดิ ไก่เนี่ยสิบโลนะ พี่แตนเขาผัดเนี่ยสิบกิโล ใส่ใบกะเพรา
อร่อย
เอ่อ เมนูนี้ใบกะเพรา เมนูที่ใส่ใบโหระพา ก็พี่แตนจะไม่ค่อยทำละ อย่างห่อหมกเนี่ยไม่มีใบโหระพาละ มีแต่
ใบยอ กับ
ใบยอกับกะหล่ำ
กับกะหล่ำปี
กลิ่นอันนี้หอมต้องกลืนน้ำลาย อืม อืม นี่พวกที่ เกลือนึกถึงน้ำมะตูมอ่ะ คุณตากลัวเผ็ดด้วยใช่ไหมล่ะ
รสจัดจ้าน
กินแล้วนึกถึงน้ำมะตูมอ่ะเอาพริกเอาอะไรมาราดนะ ใบโหระพาแพงกำลังจะพูดว่า อืม พี่ใจเขาผัดถึงเครื่องอ่ะ
พี่แตนไม่ห่วงเครื่อง
เมนูพวกนี้ แล้วก็ไม่เห็นชิมนะ
อ่าเขาเป็นมืออาชีพแล้ว
โยนใส่โยนใส่โยนใส่
พี่แตนเป็นมืออาชีพแล้วอ่ะ ก็กะได้
แล้วแถมเมนูเนี้ย ผัดไปไม่มองเลยนะ มองมองรถที่มันชนกัน ไม่รู้ในคลิปจะนั้นเปล่า แต่ว่าผมหันหลังให้ไง ในคลิปอาจจะได้ยินเสียง ได้ยินเสียงโครมคราม ผมก็ก็กำลังอยู่อ่ะพี่แตนมองเสียงโครม พี่แตนหันไปมองนู้นครับ กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อย คือตอนนี้ไม่รู้หรอก เพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ตัดต่อไง ยังไม่ได้ไปดู เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อแบบหนึบหนึบไก่บ้าน สุดยอดเลย งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ มาชิมบอกรสชาติ นั่งรอครูตั๊กพี่โดเข้าห้องนอนไปแล้ว กินอิ่มแล้ว เพราะว่าพวกเราชีวิตในกรุงเทพนะไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ร้านทำผมเนี่ย เช้ามืดกับมืดมืดค่ำๆเขายังเปิดอยู่นะ เพราะคนกรุงเทพจะใช้ชีวิตแบบนี้แหละ นี่ถ้าไม่ต้องต้องไปเตรียมเพื่องานเนาะ งานสำคัญงานใหญ่ ระดับประเทศ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คุณตั๊ก
ค่ะ
ฝากกด
ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจครูตั๊ก แล้วก็น้องโดโด้อาจารย์ด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูทรงผมใหม่ ทรงผมใหม่ ทรงผมใหม่